สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาเจอกับทีมงานตาณฑวะกันอีกแล้ว หลังจากที่เราได้ดูภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดทั้งปีแล้ว เราก็รู้ว่ามันมี สี่ ช่วง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไตรมาสแรก ไตรมาสที่ สอง และ สาม ช่วงเดือนตุลาคม และก็ช่วงส่งท้ายปี เราก็ดูได้ว่าช่วงนี้โดยส่วนใหญ่ของปีนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะ แต่สำหรับคนแต่ละราศีแล้ว มันก็เกิดเรื่องที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนอีกที เรื่องที่ว่าแย่มันก็ไม่ได้แย่ไปหมด เรื่องที่ว่าดีก็ไม่ได้ดีสำหรับทุกคน ทีนี้เราจะมาดูคนที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภ ราศีพฤษภณตอนนี้มีดาวราหูโคจรเข้าทับลัคนา ถือได้ว่าเป็นปีแห่งความวุ่นวายและปั่นป่วน การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ เราเนี่ยจะต้องไปแก้ไขเลย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าปัญหาที่วิ่งมาหาเราเองนั้น จะต้องใช้ความฉลาดและชั้นเชิงอย่างสุดความสามารถในช่วงปีนี้นะครับ
สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวราหูโคจรเข้าทับลัคนา เป็นปีแห่งความวุ่นวายปั่นป่วนในเรื่องของตนเอง ท่านจะมีโอกาสได้เป็นกุญซือที่ปรึกษา เป็นอาจารย์ผู้เก่งกล้าแต่ยังหนาด้วยกิเลส คนราศีนี้จะมีความเพลิดเพลินหลงระเริงในบางอย่างที่ไม่มีใครยับยั้งได้ แต่เมื่อท่านอยากหยุดความเพลิดเพลินหลงระเริงนั้น ท่านก็สามารถจะหยุดได้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป ท่านจะต้องใช้ทั้งความรู้และไหวพริบ อีกทั้งใช้ความรีบเร่งเพื่อแข่งกับเวลา ต้องใช้ความฉลาดและชั้นเชิงอย่างสุดความสามารถ และจะมีโอกาสได้กระทำในสิ่งสุดๆที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน จนเป็นที่เลื่องชื่อลือนามในวงการงานที่ทำอยู่ ดาวมฤตยูโคจรมาลงเรือนวินาศะของชาวพฤษภ แปลความได้ว่าความคลาดเคลื่อนทั้งหลายที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าสอง ถึง ห้าเก้า ที่เกิดในอดีตเนี่ย มฤตยูหรือกรรมเก่ามาชะโงกหน้ามาทักทาย แล้วก็ได้เคลื่อนคลายให้ท่านได้พักฟื้นในช่วง เจ็ด ปีนี้ หมายถึงปี ห้าเก้า ถึงปี หกห้า และดาวมฤตยูจะเตรียมตัวเข้าทับลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นในปีนี้ปี หกสี่ ชาวพฤษภจะไร้ความวิปริตเป็นช่วงพักจากกรรมเก่า ท่านจะได้หลุดออกจากสิ่งที่จำเจมาตลอด และเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำในสิ่งใหม่ อันเป็นมงคลและเกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ปีนี้เป็นปีแห่งความคิดฝักใฝ่ในทางเจริญ เพราะดาวใหญ่ทั้งพฤหัสบดีและดาวเสาร์ โคจรเข้าเรือนสุภะของชาวราศีพฤษภ หมายถึง ความสุข ความคิด ความเจริญและผู้ใหญ่ ตีความรวมได้ว่าชาวพฤษภจะคิดมากวิตกกังวลบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยที่จะคิด แต่ก็จะมีผู้ใหญ่มาออกความคิดให้ จนกระทั่งเดือนเมษายนเป็นต้นไป ท่านจะได้ทำงานให้กับผู้ใหญ่ ทำงานสิ่งใดก็มีคนมาช่วยเหลือ งานที่จะต้องทำในปีนี้เป็นงานที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ใช้ทั้งความรู้และชั้นเชิง มีความฉลาดปราดเปรื่องในงานที่ทำ มีความรู้มากกว่าผู้อื่น ท่านจะต้องใช้ความฉลาดแกมโกง ใช้ปัญญาเอาเปรียบในงานที่ทำ แต่ท่านก็สามารถเอาตัวรอดได้ ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง และด้วยความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพรวมปีนี้ของชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นปีแห่งวาสนา การก่อร่างสร้างตัว การริเริ่มความคิดของตัวเอง และการลงมือในเรื่องการงาน ขอแนะนำว่าอะไรที่มันเร่งรีบรวดเร็วจนเกินไปเนี่ยมันจะเสียหายได้ ขอให้ตั้งสติให้ยั้งคิดกับเรื่องที่จะทำต่างๆเอาไว้ให้มาก การทำบุญจะส่งเสริมดวงชะตาในปีนี้ การทำบุญเราควรจะทำประเภทไหนกันสำหรับชาวราศีพฤษภเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ แนะนำให้ทำเป็นสิ่งอันเป็นสาธารณประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์กับคนหมู่มาก เพื่อแผ่นดินหรือประเทศชาติ หรือสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อถิ่นที่ที่คุณอยู่นั้น แต่หากเป็นการกราบไหว้บูชาก็ให้บูชาผู้ที่มีพระคุณต่อแผ่นดินที่ท่านเคารพนับถือจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ตนเองมุ่งหวังได้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวันนะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ